ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของสัปดาห์นี้ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า หน้า สามสิบเจ็ด มีอยู่สองข้อ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า หน้า สามสิบเจ็ด เป็นการประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน การประมาณจำนวนเต็มล้าน แบบฝึกหัดอยู่ข้างล่างนะลูก อ่ะ เขียนหน้าก่อน หน้า สามสิบเจ็ด ลอกโจทย์ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน จำนวนเต็มล้าน อันนี้เยอะเนาะ เต็มล้านเนี่ย มีอยู่สองข้อ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนข้อใช่ไหมลูก เราก็ไม่ต้องเขียนข้อเหมือนเขา มันจะได้ไม่งง ข้อ อ่ะ อันแรก เก้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสาม มีค่าประมาณ อ่ะ สัญลักษณ์นี้คือมีค่าประมาณ คล้ายๆเท่ากับแต่มันจะโค้งๆหน่อย คราวนี้ประมาณเต็มล้าน จะต้องดูหลัก หลักก่อนที่จะเป็นหลักล้านนะลูก หลักก่อนที่จะเป็นหลักล้านคือหลัก หลักแสน หลักแสนถูกไหม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อ่ะ ในที่นี้หลักแสนคือเลข เลขเก้า เลขเก้า ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นจากเดิมมีหลักล้านไหมลูก ไม่มีหลักล้าน คราวนี้ก็จะมีหลักล้าน ไม่มีหลักล้านก็คือศูนย์ล้านเนาะ มีหลักล้านเพิ่มขึ้นก็จะกลายเป็นหนึ่งล้าน แล้วเลขข้างหลังก็จะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลย ศูนย์หมดเลย เพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน อีกข้อหนึ่ง หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีค่าประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม มีค่าประมาณ อันนี้ประมาณเต็มล้านดูหลัก ดูหลักแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หลักแสน มากกว่าหรือน้อยกว่าห้า มากกว่าหรือน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้าทำไง ปัดทิ้งไปเลย ก็จะเหลือตัวเดิม ข้างหน้าก็จะเหลือตัวเดิมก็กลายเป็น หนึ่งล้าน อ่ะ คำตอบสองข้อนี้เหมือนกันเลย จบแล้ว แบบฝึกหัดนี้มีสองข้อ ค่ะสำหรับ อาทิตย์นี้ครูก็อัดคลิปให้หมดแล้ว นักเรียนก็ดูคลิปแล้วก็ทำตามไปด้วยเนาะ ดูคลิปแล้วก็ทำตามไปด้วย แล้วก็ หลังจากที่ทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมา ส่งไม่ว่าจะผ่านทางไลน์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทางไหนก็ส่งได้หมดเลย สะดวกทางไหนก็ได้ จบนะคะ บ๊ายบาย